เทคนิคสติปัฏฐาน 4 กรณีธัมมานุปัสสนา ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่มัน <coughs> ลึกลงไปอีกคือสำหรับผู้ที่ตื่นแล้วนะหรือผู้ที่ตกกระแสแล้วอ่ะอย่างเช่นได้วิชา3แล้วเห็นวิชา3ชัดเจนแล้วอะไรเงี้ยถึงสามารถที่จะเข้าใจ หรือเห็นตัวนี้ได้นะส่วนผู้ที่ฟังเพื่ออยากจะเอาไปสุตตะไว้ก่อนหรือว่าเอาเป็นสุตตะเป็นจินตมยปัญญา มันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ยังพอได้นะแต่ว่า จะไม่แจ้งนะจะเป็นเรื่องที่ มันถ้าคิดเอาเนี่ยก็อาจคิดว่ามันง่ายนะทำไมมันถึงว่ามันยากอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าไอ้ถ้าตัวจริงเนี่ยมันเห็นได้ยากนะเอางี้แล้วกันเนาะ คือตัวจริงๆมันจะเห็นได้ยากเราจะ ต้องทำงานตัวกายานุปัสสนาเนี่ยอย่างชัดเจนนะคือ พูดถึงก็คือผู้ที่เขาไปต่อยอดจาก ตัวต่อยอดไปเป็นไอ้ สกิทาคามีอนาคามีคือมันจะเป็นชั้นต่อไปคือ ผู้ที่ถึงตรงเนี้ย ที่จะทำให้มันชัดเจนได้ถึงธรรมานุปัสสนาเนี่ยก็คือผู้ที่เป็นโสดาบันนั่นเองเนี่ยเพราะนั้นก็ สำหรับผู้ที่ยังไม่ถึงก็ฟังเพื่อจะให้มันเป็น สุตตมยปัญญาหรือจิตตมยปัญญาได้ก่อนนะ คราวนี้ก็จะมาที่ตัวเป็น เทคนิค <laughs> ซึ่งมันเยอะนะไม่ใช่ว่ามีอยู่แค่ที่หลวงพ่อเอามาให้อันนี้หลวงพ่อเอามาให้ อยู่ในพระสูตรอานาปานสตินะอานาปานสติไม่ใช่เป็นมหาสติปัฏฐานถ้าในมหาสติปัฏฐานโอ้มีเยอะเลยตั้งแต่ตั้ง โอ้ทั้งเป็นอะไรนะ <laughs> เป็นสัมโพชฌงค์ก็ได้เป็น มรรคก็ได้เป็นอะไรมันเป็นได้หมดนะมันสำหรับใครไปสนใจในบาลีก็ไปหาดูเอานะในบาลีก็มีเยอะแยะนะแต่ว่าอันนี้จะเอาใช้อานาปานสติที่เป็นตัวธรรมานุปัสสนาของอานาปานสติแล้วกัน <coughs> ซึ่งจะ อาจจะเข้าใจคือดูมันง่ายหน่อยนะอ่ะ คราวนี้มาดูว่า ในไอ้ธรรมานุปัสสนาเนี่ย มันจะต่างกันกับ ไอ้พวกอะไรมันคือมันการรวมเป็นการสุดยอดของการเอากายคตาสติ การเอาเวทนานุปัสสนานะการเอาไอ้กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาแล้วก็จิตตานุปัสสนา กายานุปัสสนาเนี่ยโอเคละมันเกี่ยวกับกายตรงนะ ส่วนเวทนานุปัสสนาเนี่ยมันจะเกาะกับกายมานะ ซึ่งสองอย่างนี้มันก็จะเป็นพื้นฐานที่จะเป็นเจโตวิมุตตินะ ส่วนถ้าขึ้นมาเป็นจิตตานุปัสสนาเนี่ยมันจะเริ่มเป็นปัญญาวิมุตติแล้วนะแต่ว่ามันยังเกี่ยวเนื่องกันอยู่ซึ่งมีเทคนิคอยู่เยอะเหมือนกันนะแต่จิตตานุปัสสนาทั้งวิโมกข์ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดนะใครไปหาดูเอาเองแล้วกันนะ ส่วนตัวธรรมานุปัสสนาเนี่ยคือเป็นการเห็น อันดับแรกเนี่ยที่เป็น ก็เรียกว่า อนิจจานุปัสสี คือเห็นความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงคือยังไงความไม่เที่ยงก็คือ เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่อย่างเช่นอย่างกรณีที่ทำกายคตาสติเนี่ย ทำกายานุปัสสนาเนี่ย เราเอาจิตของเรามาวางไว้ที่กายอาจจะเดินจงกรมอาจจะเดินจงกรมหรือว่าเอา ท้องพองยุบก็ได้แต่นะ พอดีจิตมันหายไปนะจิตมันพอเราทำอยู่แล้วจิตมันหายไป แล้วมันกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วก็กลับมันก็กลับมาเราก็มาเห็นต่ออีกเห็นแต่ว่าก่อนที่มันกลับมาเราจะเห็น ความคิดที่มันเกิดขึ้นหรือว่ามันไปไหนเมื่อกี้เนี่ยมันกลับมาจากไหนคือมันไปไหนนี่เรายังไม่รู้นะ กายานุปัสสนาแรกๆเนี่ยไปไหนเรายังไม่รู้ แต่มันกลับมาเรารู้ว่ามันมาจากไหนมันคิดอะไรก่อนหน้าที่มันจะกลับมาเรียกว่าปุเบนุวาสานุสติญาณนะถ้าหากว่าเห็นตัวนั้นน่ะมันจะเป็นการเริ่มต้นการแยกกายกับจิตออกจากกันนะนั่นคือเป็นวิชาหนึ่งปุเบนุวาสานุสติญาณซึ่งไอตัว ที่ เราเห็นตัวนั้นอ่ะเราต้องเห็นบ่อยๆบ่อยๆจนมาเห็นวิชาสองคือเห็นมันเกิด คือเรากำลังภาวนาอยู่ไม่ว่าจะเป็นท้องพองยุบหรือว่าเดินจงกรมอะไรแล้วจิตมันจะปุ้งขึ้นมา มันยังไม่หนีไปไหนมันปุ้งขึ้นมาตอนที่เราอยู่ที่กายอยู่เลยเนี่ย อันนี้แหละคือเราเห็นแล้วเราเห็นเกิดขึ้นมาอันนี้มันเป็นเกิดนะแต่ว่าเรายังไม่เห็นดับ เห็นมันเกิดจากนี้แล้วเดี๋ยวมันก็ไปเกิดอันนั้นแล้วมันเกิดเกาะเกิดนั้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ยังไม่เป็น ยังไม่เห็นความไม่เที่ยงนะคือเห็นมันเกิด อันดับแรกเห็นมันดับมาอันที่สองเห็นมันเกิดจนกว่าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราเห็นวิชาสามคือ วิชาสองนี่คือจุตูปปาตญาณนะ คือเห็นจิตมันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นจิตเกิดแล้วดับนะเห็นจิตเกิดแล้วดับเนี่ยอันเนี้ย เห็นสิ่งนี้นะซึ่งอาจจะ นานหน่อยนะอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเป็นอาจจะไม่เห็นทีระดับ ระดับถึงขั้นมันวางจิตเองได้ระดับอรหันต์แต่ว่าเห็นเป็นชุด เห็นปุ๊บแล้วกันนานๆเห็นทีเราก็ดูเหมือนว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน นะ คิดว่าปกติเราคิดว่ามันเป็น อันเดียวกันเช่นเรานั่งไปแล้วมันปวดขาเนี่ยเราปวดขามันปวดขา แล้วพอเราขยับปุ๊บเนี่ย มันก็จะหายปวดขา จิตเราไปเห็นทันอย่างนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะถึงว่าอันนี้มัน เดี๋ยวมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป นะ เห็นความไม่เที่ยงตัวเนี้ยเห็นเกิดขึ้นแล้วมันดับไป แล้วมันก็เกิดใหม่อย่างนี้นะ เขาเรียกว่า อนิจจานุปัสสีคือเห็นความไม่เที่ยง เห็นด้วยจิตนะจิตจะไปเห็นนะไม่ใช่ว่าเราคิดเอาอันนี้หลวงพ่อมาบรรยายมาพูดเนี่ยอันนี้คือคิดปรุงมาแล้วพูดให้ฟังนะ ส่วนมันเกิดอยู่ในหนึ่งขณะจิตนะมันขณะจิตเกิดขึ้นมาปุ๊บเราเห็นปุ๊บแล้วมันดับปั๊บเนี่ยเราก็เห็นเลยเนี่ย อันนี้คือเห็นทันถึงว่ามันอาจจะ มันยังเป็นก้อนใหญ่อยู่เห็นเกิดเห็น มันปวดขาละปวดแข้งปวดขาละมันเนี่ยมันเราเห็นมันแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นจิตเรากลับมาพอดีแล้วก็เราก็พลิกตัวพอดีหรือว่าเราขยับพอดีแล้วไอ้ตัวนี่มันหายไปเนี่ยมันดับไปเนี่ยเห็นเกิดดับอย่างเงี้ยนะอันนี้คือเขาเรียกว่าเห็นความไม่เที่ยง มันทนอยู่ไม่ได้คือความเป็นทุกข์ คือเห็นสองอย่างคืออนิจจานุปัสสีแล้วก็ ทุกขาเห็นอนิจจังกับทุกขังนั่นเองแต่สองอย่างไอ้ตัว อนิจจานุปัสสี ส่วนอีกตัวที่จะเห็นอีกอันหนึ่งคือวิราคะนะ <laughs> วิราคะคนส่วนใหญ่ก็จะไปนึกถึงเรื่องการเป็นพรหมเป็นอะไรไม่มีไอ้ราคะอะไรอันนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก <laughs> ไอ้เรื่องที่บอกว่าไปเป็นพรหมไม่มีอันตรายทางเพศราคะเนี่ยพวกจะไปมองทางเพศเป็นส่วนใหญ่จริงๆราคะมัน ราคะไอ้ตัวนี้มันราคะชั้นลึกนะ <laughs> ราคะที่แปลว่าวิราคะราคะนี่แปลว่าติดนะ แปลว่าติด นะหรือว่าอัตตานั่นแหละความหมายของมันคืออัตตาไอ้ วิราคะนี่คือเห็นอนัตตา คือเห็นมัน คือเห็นการที่มันไม่ติดอ่ะ คือเห็นที่การที่มันไม่ติดคือปกติของเราเนี่ยพอผัสสะปุ๊บเนี่ยพอผัสสะปุ๊บมันก็จะเกิดเป็น อนิจจังทุกขังใช่ไหมแต่ว่าอนัตตาเนี่ยคือเราคุมมันไม่ได้อ่ะ คือปกติเนี่ยมันจะพุ่งไปเลยมันจะจิตของเราเนี่ยพอผัสสะปุ๊บมันจะไปอยู่ในจิตเลยมันจะไปอยู่ในเป็นอัตตามันเข้าไปอยู่โดยอัตโนมัติของมันเลย เมื่อเราทำไปจนถึงไอ้วิราคานุปัสสีเนี่ย มันจะเห็นความเป็นอนัตตาคือไม่มีใครบังคับมันได้เว้ยคือมันจะเห็นชัดลงไปอีก นะคือเห็นไวขึ้นจากปกติที่มัน มีระยะเวลามันยาวๆเนี่ยไกลๆเนี่ยมันก็จะเห็นชัดขึ้นมาบางคนก็เรียกว่าไอ้ตัว slow motion เลยก็แล้วก็ว่าได้เลยเห็นแบบ slow motion เลยนะอย่างนั้นคือเห็นจิตทำงานแบบ slow motion คือเห็นว่าโอ้ มันควบคุมมันไม่ได้มันทำของมันเองอะไรเงี้ย อาจจะเห็นตั้งแต่ตอนที่มันเกิดขึ้นมันดับคือเราต้องไปเห็นเองอ่ะนะมันก็เข้าใจเนาะ คือมันจะเห็นว่ามันเกิดมันดับมันเราบังคับมันไม่ได้ เห็นมันเกิดมันดับบังคับไม่ได้ประมาณอย่างเงี้ยนะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันหมดเวลาก่อน ต่อไปเอานิโรธา นิโรธะเนี่ย นิโรธเนี่ยมันพวกเราแปลว่าเห็นแจ้งแล้วก็มันดูไม่ออกว่าแจ้งมันแจ้งยังไง คือถ้ามีอยู่ในบาลีเนี่ยนะเรายกตัวอย่างบาลีก่อนท่านบอกว่ามันเหมือนกับเราสาดน้ำโสโครกขึ้นไปบนฟ้า ฟ้าก็ยังมีอยู่ฟ้าก็ยังมีอยู่น้ำโสโครกก็มีอยู่แต่ว่ามันไม่เปื้อนกัน นะอันนี้คือในข้อความในบาลีนะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาที่หลวงพ่อจะเอามาคือมันเห็นทุกอย่างที่มันแต่ว่ามันไม่ประกอบกันอาจจะมีหลายอย่างอาจจะมีสัญญากรรมมีความดีความชั่วอะไรก็เป็นสัญญากรรมมีหมดทุกอย่างเลย ที่มันจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นไวมาก จนเราเห็นแล้วมันยังไม่ประกอบกันภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่ามันเป็น layer ใช่ไหม เป็น layer เป็น layer เป็นชั้นชั้นชั้นของมันอยู่เราเห็นทุก layer เหมือนกับที่เราเอา คลิปมาคลิปของเราเนี่ยมันมี layer ใช่ไหมมีเดี๋ยวเอาตัวหนังสือมาใส่เอาสติกเกอร์มาใส่เอาสีมาใส่เอาเสียงมาใส่เอาภาพมาใส่เอาขั้นตอนมาใส่อันเนี้ยมันเป็น layer อย่างเงี้ยความหมายที่เขาพูดเนี่ยนะมันเป็น layer นิโรธานี่คือ มันเห็นไวมาก ไวแทบที่จะทันจิตเลยนะคือจิตจะเห็นทันจิตแทบทุกอันถือว่าเป็นเกือบอรหันต์เลยเนี่ยอันเนี้ยคือมันเห็นชัดถึงเป็นแทบเป็นอรหันต์เลยคือมันเห็นของมันอย่างทุกอย่างโดยไม่ ประกอบเนี่ยโดยไม่ประกอบคือมันบรรลุเหมือนกับถ้าเป็นพระอรหันต์จริงๆก็คือเป็นพระอรหันต์ที่บรรลุใหม่ๆพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นอะไรนะมีอุปาทิเสสอนุปาธาตุกับอนุปาทิเสสอะไรนะนั่นแหละมันเป็นลักษณะอย่างนั้นคือมันเห็นทุกอย่างเนี่ยได้ทันโดยเห็นว่ามันไม่ประกอบกัน เนี่ยมันยังไม่ประกอบกันมันยังแยกเป็นของใครของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันเห็นทุกอันมันก็เกิดทุกอันแหละเกิดทุกอันแล้วเห็นทุกอันอยู่ในจิตนี่ภาวะนิโรธะ เรียกว่าแปลว่าเห็นแจ้งก็ยังพอได้นะเพราะยังพอได้นะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ ไอ้ตัวปฏินิสักขะ ปฏินิสักขะนิปัสสีนี่ก็คือการปล่อย เห็นการปล่อยนิสักสักขะนี่แปลว่าติดหรือว่าเป็นเรียกว่าพวกเราเรียกสวรรค์สวรรค์นะนิสักขะคือแปลว่ามันไม่ติด แล้วก็เห็นมันไม่ติดเลยนะ คือตัวนี้คือตัวสุดท้ายที่จับการปล่อยวางนี่คือตัวนี้คือตัวอรหันต์ คือถ้าใครถ้าจะเป็นถึงอรหันต์ได้เนี่ยจะต้องเป็นปฏินิสักขะนะคือคุณต้องเห็นมันวาง ถ้าหากว่านิโรธนี่ก็จะประมาณวิมุตติ วิมุตติแต่ว่ามันจะมี ตัวสุดท้ายที่จะบทจดก็คือวิมุตติญาณทัศนะ ไอ้ตัวนี้แหละคือปฏินิสักขะเนี่ยก็คือวิมุตติญาณทัศนะคือเห็นการทิ้งวิมุตติคือมันทิ้งเฉยๆ มันทิ้ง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  เรารู้สึกได้แต่เรายังไม่เห็น ถ้าจะสุดท้ายจริงๆของไอ้ตัวไอ้ธัมมานุปัสสนานี่คือ จะต้องเห็นการที่มันทิ้งด้วย คือเห็นอันนั้นนี่ไอ้นิโรธานี่คือเห็นทั้งหมดอะเห็นอยู่ทั้งหมดแต่ว่าไม่เห็นกระบวนการในการทิ้งของมัน <laughs> อันนี้ซึ่งอันนี้มันเกิดอยู่ในจิตขณะในขณะหนึ่งขณะนั้นเองนะเพราะนั้น หลายคนอาจจะไปเห็นแล้วนะหลายคนอาจจะแต่ว่ามันสังเกตไม่ทันหรือว่ายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรบางคนทำ เรียกว่าทำปฏิบัติธรรมมานานๆอย่างเงี้ยนะอาจจะได้เห็นพวกนี้มาเป็นระยะระยะซึ่งถ้าเป็น โสดาบันเนี่ยจะเห็นอยู่เป็นระยะระยะแต่ไม่บ่อยนักนะถ้าเป็นสกทาคามีก็จะบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนถึงขั้นถ้าเป็น อรหันต์เนี่ยจะเห็นตลอดอย่างเงี้ยนะอันนี้คือความหมายของไอ้ตัวนี้คือเป็นเทคนิคหนึ่งนะซึ่งอันนี้ก็จะ ทำไว้เฉยๆละทำไว้เพื่อจะให้ผู้ที่ ตื่นแล้วคือผู้ที่เป็นระดับโสดาบันแล้วคือ เห็นจิตอย่างชัดเจนแล้ว มาว่าสิ่งที่เรายังไม่พัฒนาไปต่อเนี่ยคืออะไรเนี่ยไอ้ที่เราไปอ่านบาลีมาแล้วก็แปลกันตามบาลีไปตาม แล้วก็จิตของเราไม่ไปตามนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะอ่านตามบาลีพออ่านตามพออ่านมาแล้วแล้วก็มาทำแล้วก็คิดไปตาม มันก็เลยเป็นปรุงเป็นวิปัสสนู คือไอ้ความคิดของคุณเนี่ยมันจะปรุงว่าคุณบรรลุธรรมแล้ว <laughs> อันนี้คือปัญหาของคนที่เข้ามาในสู่ขั้นนี้ที่จะไปต่อไม่ได้ก็คือ เราไม่ได้ทำมากเราทำแต่เห็นครั้งสองครั้งหรือสามครั้ง เลยมั่นใจว่าตัวเองบรรลุธรรมก็บรรยายทำกันยกใหญ่เลยว่าตัวเองเป็นเขารู้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นก็ว่ากันไปนะก็ เขาเห็นนั่นแหละแต่ว่ามันเพียงพอหรือยังสำหรับที่จะเป็นถึงอะไรถึงการปล่อยวางได้เอง ส่วนใหญ่มันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่มันทำยากเหมือนกันนะคือจิตมันต้องเห็นเองไม่มีใครไปบอกดอกได้ดอกว่า ไอ้คุณเป็นพระอรหันต์คุณเป็นสกทาคามีไม่มีคุณเนี่ยเป็นคนเห็นได้เองนะแต่ว่าสิ่งที่ไม่ไอ้สิ่งที่เห็นได้เองนี่แหละคือตัวที่จะเห็นได้เองตัวนี้แหละคือตัวสำคัญที่จะมาเป็นวิปัสสนูคือถ้าคุณทำไม่มากเจริญไม่มากพอวิปัสสนูก็จะหอบจิตของคุณไปปรุงแต่งว่าคุณบรรลุธรรมแล้วอันนี้คือ สิ่งที่อยากจะฝากเป็นเทคนิค <laughs> เทคนิคเพียงเทคนิคเล็กน้อยนะอันนี้เป็นอยู่ในบาลีมีเยอะกว่านี้นะ ถ้าใครไปทำอย่างอื่นก็ทำอย่างอื่นก็ทำไปไม่มีปัญหาอะไรหลวงพ่อเอาเทคนิคของหลวงพ่อเนี่ยที่ทำเนี่ยแล้วก็เห็นได้เด่นชัด มาฝากก่อน